เรื่องนี้เป็นเรื่องของเพื่อนผมครับ เพื่อนผมมีชื่อว่าเจ เจเป็นทอมนะครับ คืนนั้นเจได้นัดสังสรรค์กับแฟนและเพื่อนฝูงตามประสา พอเวลาสักประมาณเที่ยงคืน เจกับแฟนก็ขอแยกตัวกลับก่อน แต่ด้วยบรรยากาศคืนนั้น มันเหมือนมีอะไรดลใจให้เจไม่อยากกลับบ้าน เจเลยชวนแฟนขึ้นไปเดินเล่นบนสะพานข้ามแม่น้ำแห่งหนึ่ง โดยตั้งใจจะเดินข้ามไปยังอีกฝั่ง ซึ่งสะพานนี้จะมีทางรถไฟอยู่ด้วย เจกับแฟนเดินเล่นกันไปตามทางรถไฟ โดยถ้ารถไฟมาแน่นอนครับว่าจะต้องเห็น เดินไปได้สักพักประมาณกลางสะพาน เจกับแฟนก็ถ่ายรูปเล่นกันไปเรื่อย ถ่ายรูปไป ดูรูปไป พอหันหน้าขึ้นมาอีกทีจากจอ ก็พบผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณ 40 ปี หน้าตาหมองคล้ำ แต่งตัวมอซอ เข้ามาถามว่าจะเอาอะไรไหม ตอนนั้นแฟนของเจกลัวจนตัวสั่น แต่เจก็ยังคงงงๆ แล้วก็ตอบไปว่า ขอเบียร์กระป๋องหนึ่งละกัน ผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่า ได้ รอตรงนี้นะ ห้ามไปไหน เดี๋ยวมา เจกับแฟนก็ได้แต่จับมือกันยืนรออยู่ตรงนั้น ทั้งที่ไม่รู้เลยว่าทำไมต้องรอ รอไปได้ไม่ถึง2 นาที เชื่อไหมครับ เสียงหวูดรถไฟดังสนั่น เจกับแฟนเล่าว่า ตอนนั้นเหมือนถูกสะกดจิต ไม่รู้เรื่อง ไม่เห็นรถไฟเลย แต่สติก็กลับมาเพราะเสียงหวูดรถไฟ เจกับแฟนรีบกระโดดหนีออกจากรางรถไฟไปคนละทิศคนละทาง รอดตายอย่างหวุดหวิดครับ ทั้งคู่รีบวิ่งลงสะพานทันที พอลงมาถึงข้างล่าง เจก็ขอโทษแฟนยกใหญ่ แต่เจกลับสังเกตว่าแฟนหน้าซีด ตัวสั่น และมองค้างขึ้นไปบนสะพาน เจจึงมองตามขึ้นไป แล้วก็ต้องถึงกับขาอ่อนขนลุกซู่ เพราะว่าภาพที่เห็นก็คือ ผู้หญิงคนเดิม สีหน้าเคียดแค้น ในสภาพขาขาดทั้งสองข้าง กำลังใช้แขนพยุงร่างตัวเองอยู่บนรางรถไฟนั้น พอจบเรื่องนี้ เจก็ได้มาทราบเรื่องราวของสะพานนี้ ว่าเคยมีแม่ค้าคนหนึ่งกำลังหอบหิ้วของที่ขายกลับบ้าน แต่กลับเกิดอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์เฉี่ยวชน จนเธอล้มไปอยู่บนรางรถไฟ และถูกรถไฟทับตายคาที่ และไม่สามารถจับตัวมอเตอร์ไซค์คันนั้นได้ วิญญาณกลายเป็นวิญญาณตายโหงที่วนเวียนอยู่แถวนั้น มีหลายคนเคยพบเจอวิญญาณของผู้หญิงคนนี้เข้ามาหลอกขายของแบบเดียวกัน คาดว่าเธออาจจะต้องการหาตัวตายตัวแทนนั่นเอง